ขึ้นโคนชิงทองโอ้แม่ชมยงช่วยเชียร์พี่ที ขึ้นโคนชิงทองโอ้แม่ชมยงช่วยเชียร์พี่ที ฝีพายก็ฝึกมาดีชะชะพายก็ฝึกมาดีมาเถอะปีนี้พี่จะชิงทอง
น่าจะขึ้นกันมาแล้วนะครับ นเรศวรนเรศวร ถ้าพายพันนีโลได้ก็เราเอาอยู่ ปั้นไว้แล้ว3 ตัว โลเด็กปั้นไว้3 ตัว แต่รออีก5 ปี เพราะนี่หมอนึ่งอยู่
5 ปี
อีก5 ปีเพราะตอนนี้หมอนึ่งอยู่ เอาไม่ได้เต็มข้อที่ก่อนแปะนะครับแปะ ปันลำนี่ ก็ได้ไม่รู้ชีวิตนกเป็ดน้ำเรียกว่าอยู่ในเฟซนี่ก็ทีมงานนะครับ นี่น่ารักครับ ทีมงานนเรศวร ลงแทบจะทั้งปีผมจะได้มองเห็น สีสันของ คนพายเรือก็นี่แหละทีมเนี้ยมาพายอยู่ที่หน้าท่า <laughs> เตรียมตัวไว้ตาโลเด็กก็เรา <laughs> อย่างอยู่หมอนึ่งอยู่
ตกงานนะ
นะครับก็สวนสีก็จะเป็นแรงเสริมให้กับ เรือ32นะครับก็จะมีผลต่อการที่จะมาเสริมพี่ๆนะครับนี่ พี่ๆแล้วทั้งนั้นเนี่ย นี่นะครับ เป็นสวนสีเก่าบ้างเป็นเมืองหลังสวนบ้าง เป็นอะไรเนี่ยเคล็ดเลยฮะนะเคล็ดเลยอายุยับหมาเลย <laughs> อายุยับชักจะเยอะเดี๋ยว ของผมม.1ผมจะมาแทนนะครับเอามาแทนแปะพวกเนี้ยเพราะไม่มีดูไม่มีแรง เดี๋ยวคอยดูอีกที่5 ปีก็แก่อีกเยอะ <laughs> นะครับ นี่ พายกันมานานนะครับตั้งแต่รุ่นหนุ่มๆเนี่ย นะจนเดี๋ยวนี้ยังคงรัก ที่จะพายเรือ นะครับ นี่ก็หนุ่มรุ่นใหม่มา ชักจะเก่าแล้วแหละ <laughs> อายุก็ชักจะไปแล้วเริ่มมากขึ้นไปแต่ก็ยังสดๆนี่รุ่นหนุ่มๆนะครับหนุ่มๆอันนี้เอาบรรยากาศของนเรศวรมาให้ดู นเรศวรมาให้ดูนี่ คนนี้นี่ แน่นปึ๊กนี่ก็นี่แน่นปึ๊ก แน่นบรรยากาศสวยเลยวันนี้นะครับ
เด็กใหม่มา2 คนครับ3 คน
ฮะ
เด็กใหม่เสริมมา3 คน1 2 3 บ้านควร
อ๋อโน่นเด็กใหม่ นี่บ้านควร
บ้านควร
โอ้
วังตะกอ
โอ้
เอานายา
อ๋อนาพญา
บ้านควร
บ้านควรโอ้
สามมาเสริมมา3 คนครับ
ดีดีดีนี่ก็สวนสีเก่านะครับเดี๋ยวนี้มานี่เป็นหนุ่มหล่อเลยอย่างกับพระเอกหนังเลย นะครับแต่ช่วงนี้อ้วนไปหน่อยต้องลดแล้วต้องลดความอ้วนแล้ว
กินเยอะครับกินเยอะ
กินเยอะกินเยอะนะครับ ก็เอามาฝากสำหรับทีมนเรศวร ฮะ
เราได้ข้อเลยเรื่องรักวันนะนะ
ได้
ตีห้าครับตีห้าครับ
<laughs> พาไปแกล้งพี่น้อง โอ้ย เอาตา เราพายโชว์เลยแล้ว
ตาอะไรใครตายก่อน
<laughs> นี่คือบรรยากาศนะครับบรรยากาศมาก็คุยกันสนุกอย่างเนี้ยหลังสวนนี่รู้จักกันหมดนะก็เอาคลิปสั้นๆมาให้ชมกลับบ้านแล้ว นะ เพราะว่าถ้ากลับช้าคนที่บ้านเขากะเกณฑ์เวลาไปแล้วอย่าช้าช้าโดนตี <laughs> เอามาหยอกหยอกเย้ากันไป ก็กลับกันแล้วนะครับ นะ ถ่ายน้องๆนะ ผมนี่รุ่นเดอะแล้วถ้าฝีพายเรือนี่เดอะแล้ว ไม่ได้พายมาก่อนนั่งคัดท้ายอย่างเดียว <laughs> พายไม่รอดหรอก <laughs> นั่งทำท้ายทำพี่หลวงอย่างเดียว โอเคนะครับคลิปนี้ นะให้เห็นกัน ของนเรศวร นะครับโอเคนะครับเอาไม่เห็นหน้าผมเตีย โอ้เลยวะดู โอ้ยเยอะเดี๋ยวเห็นหน้าคนภาคก่อน นี่นะครับ ใส่ได้ไปเดี๋ยว